ออมออมไม่แจง
อ้อมหมดแล้วอ้อมไปไหนแย่งอะไร
เงาะ แกงแลนครับบัดนี้
แรงแรง
แลนโลเวอร์ ไม่ต้องของปลาในผักหวานพี่น้องเอ้ย เก็บมาสดๆร้อนๆวางหันได้เลย
แล้วมีหลอกมีดอกหนึ่ง
เออ น้ำมีลอกโอ้น้ำมีลอกเขาได้หลายอยู่
เหลือหลายไปหลอกไปไหนดอก
<laughs> ผักหวานเป็นพ่อต้น นี่แหละครับ รอติดตามมึงครับ แกงแลนใส่ผักหวานนะครับบัดนี้ ว้า เอากันบ่ล่ะฮะ ไหน ผักหวานป้าครับบัดนี้เพิ่งไปเก็บมาสดๆร้อนๆเลย ยังก็ ก็นะโอ้ยเห็นยอดงามขนาดดอก ได้ยังก็ ไม่ต้องแกงต่างหากดอกแกงใส่แลนนี่แหละ นะครับแลน ตับแลน อืม ครั้งที่สองแล้วครับในชีวิตบัดนี้ นี่ครับน้ำยานาง เราสิต้มซะก่อนนะครับเราสิต้มไอ้ ต้มให้มันเปื่อยซะก่อนเราจั่งสิมาแกงว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่น เสียศักดิ์เพิ่นว่า อืม นะ เอ้ยน้ำเหนียวข้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่อมแลนแกงแลน เหนียวตุ้ยเลย พอบ่ปลาแดก อ่อมแลนพี่น้องสูตรพานศักดิ์บ่แม่นพานศักดิ์อันวิถีอีสานเด้อนี่พานศักดิ์สายล่ะ
อ้าว
<laughs> อันพานศักดิ์วิถีอีสานอีกผู้หนึง เป็นแนวใด
คนละอยู่สาขามันเลย
เอออันนี้ผู้นี้อยู่ลาวเด้อทักทายพี่น้องทางลาวกันน่ะ
ถึงนั่นไปจับจับอยู่แล้วกินอีแลนด์หรือได้แลนด์อยู่แล้ว
อ่า
จับคนเรา
ผักหวาน ทานผักชีบ่ได้ง่ายหรอกบ่ได้กินดอกมื้อนี้เบิ่งแล้ว
ถ้าเราถ้าจะได้เพิ่มอีก
อันใด
หมดแล้ว เนี่ยพักแล้วเด็กเพื่อน
อืม
อันนี้มัน
เอ้ยน้ำข้นดีเนาะ มีไหวจักสองเหงาฮะ
เนาะ
เอ้ยขมอำลำดีวะ
เอามาผมไรกระต้มเฮิงไม่ไหวเนาะ
อืม บอกเขาซื้อ
ซิม
นั่นแหละซื้อตำ
ซื้อเนี่ย
ลูกสาวกลางสิย้ายทะเบียนบ้านมาแล้วเด้อ
ซื้อแล้วก็เขา
ซื้อ
ฮะ
ลูกสาวกลางว่าสิย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่พี่
เอาซิมกันพี่น้องเอ้ย แกงแลนใส่ผักหวานมันมันก็คักพอแล้ว
มียอดไว้ ใส่ไว้พักอะไรเนาะหรือ เอาไปเก็บใบผักใส่มานำเนาะมันขมๆหน่อย
ว่ามัน มันก็แซ่บแล้วเนาะทำนี่ละเพราะว่ามันบ่ขมเลยมันใส่ผักหวานมันก็หวานแล้ว อำลำเลยเหรอเนี่ย
แม่นละ
โอ้มาครับมาครับมันพี่น้อง แกงแลนแซ่บๆ อืมผักหวานกันเลย อืมมาครับพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับวันนี้ นี่นะ หางใหญ่ๆ